บ่อปลาคาร์ฟแบบเปิดนะครับ หลังจากฝนตกใส่เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะทำให้บ่อปลาติดเชื้อนะครับ มีแบคทีเรียมีปรสิตนะครับ ปลาคาร์ฟจะคันตัวจะเริ่มว่ายแฉลบนะครับ หลังจากฝนตกวันเดียวนะครับ ปลาก็จะเริ่มว่ายแฉลบให้เห็นแล้วนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับก็คือปล่อยน้ำออกประมาณ 30% นะครับ แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปนะครับ ประมาณ 30% แล้วก็สังเกตดูว่าปลาว่ายแฉลบหรือเปล่านะครับ บางเคสเนี่ยอาจจะทำ 2-3 ครั้งนะครับ บางเคสก็ทำครั้งเดียว ปลาก็กลับมาว่ายปกตินะครับ บ่อปลาก็ไม่ติดเชื้อนะครับ อุณหภูมิก็ปกติ แชร์ความรู้สำหรับท่านที่เลี้ยงปลามือใหม่นะครับ จะได้ไม่ต้องรอให้บ่อติดเชื้อปลาตายยกบ่อนะครับ วิธีนี้ดีกว่าปล่อยให้ปลาติดเชื้อแล้วก็มาใส่ยารักษานะครับ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ